สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งแทรกเตอร์ยันมา อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที นะคะ ตัวนี้นะคะจัดส่งไปที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ชุดดันดินหน้าผานพวน โรตารี่ใหม่ของค่าย พี พี เค นะคะ แล้วก็ตัดหญ้าใหม่ของค่าย แอล จี เอส นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ สี่ ชิ้นนะคะจะส่งไปที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองไว้ไปใช้งานนะคะ โทรมาสอบถามกันได้นะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ตัวนี้นะคะยางใหม่สี่เส้นนะคะ แถมท่อซิ่งไปด้วยนะคะคันนี้ลูกค้า จังหวัดน่านนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หน้าเพจ Facebook นะคะ เพจชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ชุดดันดินหน้าผานพวนโรตารี่ใหม่ของค่าย พี พี เค นะคะ และตัดหญ้าใหม่ของค่าย แอล ซี เอส นะคะ เรากำลังเอาตัดหญ้าใหม่ขึ้นกันนะคะ อุปกรณ์ สี่ ชิ้นเลยนะคะ คันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ